สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สปูคอนครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BawName สิเป็นหยุดคือเก่าครับผม แล้ววันนี้ผมจะพามาปลูกมันสำปะหลังครับ แปลงนี้เป็นการปลูกมันปีครับ ส่วนมีวิธีการปลูกแบบใดเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันครับผม พันว่าแสนอยู่ ครับส่วนท่อนพันธุ์ของผมนี่สิตัดความยาวอยู่ที่ประมาณ 20 เซนครับ นี่ประมาณนี้ครับผมเพราะว่า มันสิมียาวแหน่สั้นแหน่ก็สิยาวบ่เกิน20หรือ20หน่อยๆครับประมาณยาวสุดก็ประมาณ23เซนแล้วก็สั้นบ่ต่ำกว่า15เซนครับผม ส่วนความลึกก็สิปลูกอยู่ประมาณ10เซนครับหรือว่า คันดินแห้งนะก็ ส่วนมากผมปลูกครึ่งท่อนเลยครับ อันยาว20ผมปลูก10เบอร์ก็แม่นครับครึ่งท่อน ต้นนี้ก็ผมก็ตัดใส่ กระสอบไว้ครับอันนี้ก็ตัดไว้3มื้อ3คืนครับก็สิโป่งตาประมาณนี้ครับ ต้นพันธุ์ก็สิเบิ่งแบบแห้งในจักหน่อยครับเพราะว่า ท่อนพันธุ์ตัวนี้นี่ ผมตัดเก็บไว้2 เดือนกว่าแล้วครับแต่แรกผมว่าสิปลูกตั้งแต่กุมภา พอดีว่าผมถามฝนฝนก็บ่ตกพอเทื่อครับอันนี้ก็มามีนาแล้วครับ ก็คือถาบ่ได้แล้วต้นพันธุ์ที่ผมเก็บไว้ก็ สิเริ่มทยอยตายครับสิใช้งานบ่ได้ผมก็เลยจำเป็นต้องปลูก แบบแล้งเลยครับเพราะว่าฝนก็บ่ตก ก็เลยสิเฮ็ดแบบเป็นระบบน้ำหยดครับ แปลงนี้ก็สิเป็นปีแรกครับที่ผมเฮ็ดเป็นระบบน้ำหยด ก็สิทดลองเบิ่งครับ ส่วนระยะห่างที่ปลูกผมก็สิปลูกอยู่ที่ประมาณ ความห่างของแถวนี่ก็เมตร 20เป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับที่ผมปลูกมา ส่วนความห่างไปนี่ผมสิปลูกอยู่ที่ประมาณ70ถึง80เซนครับก็สิ ผมปลูกบริวารเนาะผมตีมันเลยก็สิตัวใกล้สุดก็บ่ต่ำกว่า70เซนครับ ส่วนตัวยาวสุดก็บ่เกิน80 85ครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ก็สิปลูกห่างจักหน่อยครับ บางคนก็ว่าเขาปลูกห่างแท้มันสิได้หยังปลูกส่ำนี้ส่วนคนที่เขาปลูกห่างอยู่แล้วเขาสิบอกว่าโอ้มันถี่ไปบ่หรือจะใด ก็สิเบิ่งสภาพดินครับ ดินแปลงนี้ผมก็ปลูกมา3 ปีแล้ว ปีแรกนี่ดินแบบ ปลูกแล้ว ปีแรกผมได้ผลผลิตอยู่แค่ ตกไร่ละบ่ถึง2 ตันครับ พอมาปีที่2ก็ได้ไร่ละ3 ตันกว่า ปีที่3ก็เกือบ4 ตันครับก็ได้เพิ่มขึ้นมาปีละน้อยตอนนั้นก็จะปลูก ปีแรกผมปลูกความห่างอยู่ที่40เซนครับ ปีที่2ก็ขยับออกเป็น60ปี3ก็60ซ้ำเก่าครับ ปีนี้ผมก็เลยเพิ่มเป็น80นะครับเพราะสภาพดินตอนที่ ก็ได้ปรุงดินไป คร่าวๆแล้ว เอาขี้งัวมาใส่ครับ ปีละน้อย 4 ไร่ก็ใส่ปีละประมาณ2 ตัน ประมาณนั้นครับเพราะว่ามีน้อยเนาะ ก็ใส่ของที่เจ้าของมีอยู่แล้วครับ บ่ได้สั่งซื้อมา ก็เฮ็ดแบบ ปรับปรุงดินแบบ ทุนหน่อยนะครับ แต่ที่ ต้อง เฮ็ดเป็นน้ำหยดนี่ก็คือ ฝนฟ้าอากาศสภาพบ่อำนวยครับคันสิท่าฝนก็มันก็สิช้าไป เพราะมันเป็นมันปีอีกจักหน่อยก็สิเป็นหน้าฝนแล้วครับคันปลูกช้าไป มันสิได้แค่2-3 เดือนแล้วก็ถูกฝน พอถูกฝนช่วงมัน4-5 เดือนนี่เป็นมันกำลังสิสร้างหัวครับ คันพอช่วงมันสิสร้างหัวแล้ว มันก็สิเป็นหน้าแล้งต่อไปบัดนี้หัวก็สิชะงักบ่ใหญ่ไปไสครับเพราะว่ามันบ่มีความชื้น มันบ่มีความชื้นก็มันก็สิบ่สามารถขยายหัวได้ก็สิค่อยถิ่มใบเพื่อเลี้ยงตัวเจ้าของไว้ครับก็สิได้สร้างแค่แป้งแต่ขนาดหัวสิบ่ใหญ่ขึ้น ก็เลยต้องฟ้าวปลูกเพราะว่าให้มันได้ช่วง4 5 6 เดือนนี่ต้องให้ได้ฝนครับ เพราะช่วง6-7 เดือนนี่แหละ มันสิได้แบบ ระเบิดหัวใหญ่ขึ้นมาเลยแล้วก็แต่ตัวนี้อะ เรื่องนั้นผมก็บ่ให้ซีเรียสครับเพราะว่า สิเฮ็ดน้ำหยดอยู่แล้ว แปลงนี้ก็สิเฮ็ดรางน้ำหยดยากแหน่จักหน่อยครับ ไปเบิ่งทางนี้กว้างๆ เพราะว่าที่ สิโค้งจักหน่อยครับแล้วก็ สิมีร่องตัดร่องสันหลาย เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิพามาเบิ่ง รากน้ำหยดครับว่าสิลากจักช่วง แปลงนี้ก็พื้นที่ประมาณ4 ไร่ครับ ในแปลงนี้ก็สิมีที่เขาแบ่งเฮ็ดเสาสัญญาณโทรศัพท์ครับ ก็เลยสิบ่เต็ม4 ไร่ดี ก็เลยมีช่วงที่ มีตัดอีกหม่องนึงครับก็เลยต้อง วางแผนการต่อระบบน้ำหยด ยากจักหน่อยครับ ก็สิเปลืองท่อ PVC ในจักหน่อย ก็การลงทุนสูงบ่ก็ตัวนี้สายน้ำหยดเนาะผมก็มีอยู่แล้ว เพราะว่าผมได้สั่งซื้อมาเก็บไว้ว่าสิใส่อ้อยแต่ปีที่แล้วครับบ่ได้ใส่ก็เลยเก็บไว้ว่าใส่มันปีนี้ ก็เลยมันมีอยู่แล้วผมก็เลยว่าสิเฮ็ดน้ำหยดครับ ในส่วนท่อ PVC ผมก็มีอยู่แล้ว ก็ใส่เฮ็ดเกษตรอยู่แล้วครับก็สิมีท่อ PVC เก็บไว้อยู่แล้วเพราะว่าท่อ PVC ก็ซื้อรอบนึงก็ใช้ได้หลายปีครับ4 ไร่นี่ใส่จักม้วน ก็อยู่ที่ความห่าง ความยาว แต่ ความยาวนี่มันก็มาตรฐานอยู่แล้วเนาะว่า4 ไร่ต้องใส่เท่าใดแต่อยู่ที่ความห่างที่เราลากนี่ครับว่ามันห่างระยะส่ำนี้มันได้ใส่จักม้วนแต่เอาไว้ลากแล้วครับผมจะสิบอกเพราะว่าตอนนี้ผมก็บอกบ่ทันได้ ครับเดี๋ยวเอามาปลูกต่อกันเลยครับเพราะว่านี่ก็ปลูกมาได้ครึ่งนึงครับ ครับผมความลึกของการเสียบก็ผมสิเสียบลึกอยู่ที่10 เซนครับก็คือครึ่งหนึ่งของท่อนพันธุ์ครับ ครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งสภาพดินครับ นี่ครับความชื้นของดิน ชื้นแบบไงกรุบเลยครับ ก็มีหลายๆท่านครับถามเข้ามาว่าปลูกมันปีนี้สิปลูกช่วงใดครับ ก็คือ มันก็สามารถคันเรามีน้ำนี่เราสามารถปลูกได้ทุกช่วงครับแต่คันเราบ่มีน้ำเราก็ต้องท่าฝน เพราะว่าแต่ละปีนี่ฝนสิ มาบ่พร้อมกันครับเช่นปีนี้ฝนสิมาช้า ก็คือปีที่แล้วกุมภาก็มีฝนตกมีนาก็ตก เมษาก็ตกปีที่แล้วสิตกทุกเดือนครับ แต่ปีนี้ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ บ่แม่นตั้งแต่ปีใหม่ครับตั้งแต่หมดหน้าฝนเข้าฤดูหนาวมาจนฮอดมีนานี่ครับ บ่ทันมีฝนเลยครับ ก็เลยเฮ็ดให้ดิน ของแปลงที่ปลูกมันของผมก็ซุ่มแบบนี้ครับ นี่ ซุ่มแบบง่ายๆครับก็คือแบบ ซุ่มแบบบ่มีความชื้นเลยครับดิน ผมปลูกก็เลยจำเป็น ต้อง เฮ็ดน้ำหยดครับแต่ตัวนี้ ผมสิปลูกก่อนค่อยมาล้างน้ำหยดทีหลังครับเพราะว่า ผมบ่มีเวลาว่างคันผมสิลากสายน้ำหยดก่อนมันสิโดนครับเพื่อผมสิลากแล้ว ก็เพื่อสิได้มาปลูกอีก ท่อนพันธุ์ก็สิแห้งไปอีกกว่าเก่าครับ ก็ได้ข่าวว่าพายุสิเข้าผมก็เลยต้องมาปลูกก่อนค่อยลากน้ำหยดทีหลัง เพราะว่าผมก็บ่รู้มันสิตกหรือบ่ตกเนาะ ก็เลยกันไว้ก่อนถ้าเกิดว่าผมยกไว้แล้วคาแต่ลากสายน้ำหยดอยู่บังเอิญฝนตกลงมาเลยเรียบร้อยครับดินก็สิแน่นอีก ต้นมันก็เสียบบ่ดีอีก กลายเป็น บ่ดีไปอีก ก็เลยปลูกก่อนครับ เราจะค่อยมาลากสายทีหลัง ก็มันบ่ยากหรอกครับเพราะว่ามันบ่ทันเกิด ก็สามารถเฮ็ดได้คือกันครับ ก็อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนครับผม ครับผม สำหรับการปลูกมันปีปลูกพาแล้งของผมนี่ คือปลูกตั้งแต่ ต้นปีเลยนี่ก็ประมาณนี้ครับผม จะได้ก็ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องBawNameเกษตรบรรยศ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ